อ้าวเชิญใครเมื่อกี้ป้อมมา ป้อมกันแล้วค่อยปจิอ่าป้อมกันก็แล้วกัน
ค่ะ กราบพระอาจารย์ค่ะ
อ้าวสาธุ
เชิญท่านพี่น้องทุกท่านค่ะ ก็รู้สึกว่าจะเป็นสูตรสร้างอรหันต์ค่ะอาจารย์
ใช่ตั้งใจสร้างอรหันต์แล้ว ใครจะอรหันต์ได้ขนาดไหนก็เอา ไปเป็นลำดับลำดับ
แต่ก่อนพวกเราจะหันไปหันมาหันซ้ายหันขวาหันลีหันขวาง
อ่า อ่าอ่า
คือตอนคือหลังจากที่ได้จากสองมื้อคือหลังจากที่กินสองมื้อค่ะมันก็มีสภาวะทุกข์ แล้วก็พอมากินมื้อเดียวมันก็เลยคลายทุกข์ก็เลย
อืม
ระลึกไปว่ามีอะไรที่ ระลึกถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาว่ามีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงมีอะไรที่มาเตือนแล้วเราไม่รู้นะคะก็เลยระลึกได้เยอะเป็นฉากนะคะ
อืม อืม
บอกว่ามาตาลีมาเตือนเทวทูตมาเตือนแต่ไม่รู้
อืม
ด้านร่างกายก็คือตอนกินสองมื้อเนี่ย หนึ่งชุดชุดแรกเลยคือปวดหลัง สองง่วงนอนมาก
อืม
หลับคา หลับคากินข้าวเลย ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน กินข้าวแล้วอาหารมันติดฟันติดเหงือก นะคะแล้วก็ เหงือกบวมมือชานิ้วล็อก
อืม
อันนี้ชุดชุดแรก ก็ยังไม่รู้จะแก้ยังไงเหมือนกัน พอชุดที่สองมามีแผลที่เพดานปาก ชุดนี้เนี่ยเจ็บมากเลยปวดขาปวดเข่ามากนั่งพื้นแล้วลุกขึ้นทันทีไม่ได้ต้องค่อยๆลุกขึ้นยืนสักพักจึงจะเดินได้ มือชาและนิ้วล็อกหนักแขน แล้วก็ทีนี้ มันก็เรียกว่าทุกข์จนเกินทนแล้วแหละคิดออกก็เพิ่มศีล <laughs> ออกกำลังกายต้องออกสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอออกกำลังกายตอนเช้าเอ่อไม่ได้ครบชุดนะคะเท่าที่เท่าที่ได้ ก็รู้สึกว่าวันนั้นเบาลงก็เลยเห็นอานิสงส์แห่งศีลนะคะว่ามันเบาลง วันนี้แบบมาถูกทางแล้วก็ไปคิดถึงคำคมว่า ศีลแก้ทุกปัญหา อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้นี่เป็นจริงแน่นอน ก็เลย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตอน ตอนกินหนึ่งมื้อ
เคยเคยได้ยินอานิสงส์ของศีลมาข้อแรกกิมัตติยสูตรไม่เดือดเนื้อร้อนใจ แม้ถ้าปฏิบัติศีลได้สมบูรณ์เนี่ยเจอเหตุการณ์อะไรที่แต่ก่อนเราวางใจไม่ได้นะเดือดเนื้อร้อนใจนะคราวนี้มันจะล้างความเดือดเนื้อร้อนใจได้ง่าย นอกจากล้างเฉพาะประเด็นอาหารแล้วเนี่ยประเด็นเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยเราก็จะ เอาวิปฏิสารไม่เดือดเนื้อร้อนใจได้ง่าย
แล้วก็ แล้วก็พอมากินหนึ่งมื้อนะคะ สิ่งที่พบก็คือหายใจโล่งรู้สึกหายใจปุ๊บถึงสะดือเลยอะรู้สึกว่าอย่างนั้น <laughs> ไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่า แล้วก็เบาท้องสบายตัวเบา คล่องแคล่วคล่องแคล่วนะคะปัดเปรียวมีแรงมีกำลัง เหงือกบวม ที่เหงือกบวมแล้วก็แผลที่เพดานปากอะค่ะหายเร็วขึ้นนะคะ ไม่ง่วงตาสว่างเดิมมันจะตา ตาเนี่ยเดี๋ยวก็จะเอียงซ้ายเอียงขวาหลับนะหลับขณะกินข้าวไม่เคยเป็นมาก่อน อาการปวดขาปวดเข่าลดลงมากนะคะ นั่งพื้นแล้วลุกขึ้นได้เกือบทันทีไม่เจ็บเหมือนก่อนนะคะ ก็คือที่บอกอะค่ะ ตอนนั่งเหมือนสิบหกนะคะ ตอนลุกลุกนี่หกสิบเอ็ด <laughs> โอดโอย แล้วก็มือทามือชานิ้วล็อกเบาบางลง ตื่นนอนได้เร็ว ตัวเบา คือตอนนั้นมันจะรู้สึกคือปกติตัวเองตื่นแล้วจะไม่งัวเงียจะไม่ขี้เศร้าอยู่แล้ว ตื่นแล้วจะลุกขึ้นได้ทันที แต่นี่มันตื่นแล้วมันตัวหนักๆมันยังยังยังลุกไม่ขึ้นเนี่ย รู้สึกว่าอย่างนั้น แต่สองวันนี้เนี่ยแบบเด้งขึ้นมาได้เลยแบบเป็นเป็นสปริงได้เลยนะคะ ตัวเบาลุกขึ้นได้ง่าย ด้านจิตใจกินสองมื้อเนี่ย รู้สึกว่าปัญญาดับ สมองช้า คิดไม่ทะลุทะลวง กินกินหนึ่งมื้อเนี่ยรู้สึกว่าจิตนิ่ง วางได้เร็ว สมองโปร่ง คิดอ่านเขียนได้ทะลุทะลวง นะคะ แล้วก็เวลาไปตักอาหารเนี่ยจิตก็จะนิ่งนิ่งกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ การที่บอกว่าจิตนิ่งวางได้เร็ว สมองโปร่ง คิดอ่านเขียนได้ทะลุทะลวง ก็เช่นว่าเขียนเอาท์ไลน์ว่าเราจะทำหนังสือกินอาหารวันละมื้ออย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ แล้วก็เรียบเรียงคำบรรยายอาจารย์เรื่องกินมื้อเดียวได้ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังว่าเรียบเรียงว่าอย่างไรนะคะ เพราะว่าตอนที่กินสองมื้อไม่รู้มันงงงเมาเมามันเห็นเป็นลางๆ จับไม่ได้ จับได้แต่ว่ามันไม่ชัด นะคะ เรียบเรียงยาก ก็เลยไม่ได้เรียบเรียงอะไรค่ะ เลยเลคเชอร์เป็นเป็นเป็นตอนตอนเป็นท่อนๆ แต่อันเนี้ยเรียบเรียงแล้ว ด้านเหตุการณ์กินสองมื้อ กินกินหนึ่งมื้อนะคะ ก็เกิดเหตุการณ์ที่ดีขึ้นเนี่ยค่ะ รู้สึกว่าแขนมันหนักมากเลย ขอให้น้องช่วยกัวซาแขนให้หน่อยค่ะ เพราะรู้สึกมันหนัก มันต้องทะลุทะลวงลมปราณก่อน คิดว่าอย่างนั้น เสร็จแล้วก็เกิดเหตุหลังจากที่กินสองมื้อ เอ้ยไม่ใช่กินมื้อเดียวค่ะ น้องก็บอกว่า ทำทั้งตัวเลยดีกว่า <laughs> ก็เลยได้ชุดใหญ่ <laughs> ทำให้ระบายพิษออกไปได้อย่างเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ น้องก็ช่วยตรงเนี้ยค่ะ แล้วก็ ปริมาณอาหารที่กินเนี่ย รู้สึกว่าน้อยลงแต่อิ่มเร็วขึ้นค่ะ แล้วก็ ทีนี้เป็นที่ เรียบเรียงที่ที่อาจารย์เลคเชอร์เมื่อวานนะคะ การกินอาหารวันละมื้อด้วยความยินดีเต็มใจสุขใจ เพราะชัดเจนด้วยปัญญาที่เห็นคุณค่าประโยชน์ ไม่ได้กินด้วยการกดข่ม ทำให้กินอาหารวันละมื้อได้ง่าย กินได้อย่างสบาย ทำได้โดยไม่ยากไม่ลำบาก เป็นการเพิ่มอธิศีล เมื่อเทียบกับการกินอาหารหลายมื้อ ทำให้เห็นความต่างคือปัญหาน้อยกว่า แก้ง่ายกว่า วางใจง่ายกว่า ไม่ว่าจะเป็นด้านจิตใจ ร่างกาย เหตุการณ์ กินมื้อเดียว ตรงกับพระไตรปิฎกเล่มที่สิบสอง ข้อ สอง ร้อยหกสิบห้า มีอานิสงส์คือ มีความเจ็บป่วยน้อย มีความลำบากน้อย มีความเบาเบากายเบาใจ มีกำลังเป็นอยู่ผาสุก ในช่วงแรกอาจจะหิวบ้าง เพลียบ้าง เพราะอยู่ในช่วงปรับตัว แต่ก็แก้ได้ง่าย เปรียบเทียบกับการกินอาหารหลายมื้อ อาการอ่อนเพลีย อ่อนล้า กำลังตก หนักตัว ไม่สบาย แก้ยากกว่า กินวันละมื้อ แก้ง่าย กำลังเต็ม กินมื้อเดียวปัญหาน้อยกว่า แก้ง่ายกว่า วางใจง่ายกว่า ไม่ว่าจะเป็นด้านจิตใจ จิตใจจะขยันขึ้น ปล่อยวางได้มากขึ้น กำจัดกิเลสได้มากขึ้น รู้เท่าทันกิเลสมาร ด้านร่างกาย ปัญหาด้านร่างกายน้อยลง หรือแก้ไขได้มากขึ้น เร็วขึ้น ง่ายขึ้น ด้านเหตุการณ์ ปัญหาด้านเหตุการณ์น้อยลง หรือแก้ไขได้มากขึ้น การทำงานต่างๆราบรื่นขึ้น ปัญหาต่างๆน้อยลง แล้วก็ได้เลคเชอร์เหตุผล ที่พี่น้องเล่าๆมาค่ะ ประมาณนี้ นิดหน่อยนะคะ กลัวหิว เสียดาย กินเป็นเพื่อนลูก กินเป็นเพื่อนครอบครัว อร่อยนะ นานๆมีที ต้องใช้นิโรธค่ะ กินก็ได้ไม่กินก็ได้ พอกินก็ได้ไม่กินก็ได้ก็ พอเราคิดว่ากินก็ได้ไม่กินก็ได้ ก็แล้วเราชัดเจนนะคะ เราก็จะตัด อ๋อ ตัวนี้เราไม่ได้ติด ตัดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ทำให้ ตัดสินใจได้เร็วขึ้นนะคะ
มันมีวิววิววูบวูบเลย
คะ
<laughs> บางท่านไงวิววิววูบวูบเหมือนเหมือนวิววิวไงไม่รู้
อ๋อ
เออเหมือนวิววิวเหมือนวูบวูบ
อ๋อเหมือนวิววิว
เออ บางท่านมารโอ้ยมารแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่พูดพูดไว้หน่อยบางคนช่วงแรกๆอาจจะรู้สึกเหมือน
เหมือนวิววิว เหมือน เหมือนวิววิวจะตายไหมเนี่ย ใช่ไหมคะ
เออเหมือนวิววิวเหมือนเหมือนจะวิวจะวูบอ่ะ
เออ เหมือนจะวูบ
<laughs> ผู้ผู้เขาบอกมันจะวิวจะวูบเอ๊ะผมมันเหมือนเหมือนจะวูบไงไม่รู้
อื
<laughs> จะเป็นอะไรไหมก็ว่าโอ้ยไม่เป็นไรหรอก
ม
ร่างกายก็ปรับตัวมารก็มากวน
ค่ะ
<laughs> มารมากวนเท่านั้นก็ถามอาจารย์ถามใจเขาว่าแล้วใจกลัวอะไรไหมบอกไม่กลัวครับเออไม่กลัวไม่ต้อง มันถ้าไม่กลัวนี่แปลว่ามารมากวนแค่นั้นเอง มารมามาทดสอบ มารมาทดสอบเท่านั้นเอง
ค่ะ แล้วจะ
มาแล้วก็ไปไม่ไปไหนไปยังอ่ะมันไปยังไปแล้วนะเห็นไหมไปแล้ว <laughs> มารไปเรียบร้อยแล้ว กินอิ่มแล้วไปแล้ว
อ๋อของ ของพี่บนใช่ไหมคะ
ไม่ภูเขาภูเขา
อ๋อภู อ๋อ ที่บอกวิววิว
ภูเขา เออเหมือนเออเหมือนเหมือนจะวิวเหมือนจะวูบก็
บูบูบ บูบูบ
<laughs> เหมือนจะวิวเหมือนจะวูบเขาไม่เคยอะไรไง <laughs> เมื่อเดียว
อันนี้แล้วอาจารย์ก็บอกว่าคนจะทำได้ต้องลดกิเลสได้เบาบางจึงจะทำได้
อืม
การกินหนึ่งมื้อแล้วก็เทียบกับการกินสองมื้อหรือมากมื้อทำให้เข้าใจเรื่องกรรมมากขึ้นจะเห็นเรื่องดีมากขึ้นเรื่องร้ายลดลงหากมีก็แก้ง่ายขึ้นทำให้แข็งแรงอายุยืนจะบรรลุธรรมเร็วยิ่งทำเป็นหมู่กลุ่มจะพ้นทุกข์เร็วเป็นวิบากดีที่ทำให้โลกลดลงได้เร็วได้มากเป็นพลังโคเอฟฟิเชียนที่ทำให้พ่อครูอาจารย์และหมู่มิตรดีอายุยืนนะคะ แล้วอันนี้เนี่ยอาจารย์เป็นการอาจารย์ให้ลองทั้งสองข้างอะค่ะอาจารย์
อืม
ทำให้สิ้นสงสัยชัดด้วยตนเองไม่ต้องถามใครเรียกว่าปัจจตังนั่นเองใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะขอบคุณค่ะเรียบเรียงได้ประมาณนี้ค่ะ
อืม